ลั่นลั่นลั่นบอเบ้บอเบ้เดวโอ้ go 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 มีแสงมีแสงกูรอกรีดกูรอกรีดกูกูรอเป็นวานอนกูรอเป็นวานอนเสื้อขาวๆสวัสดีครับทุกคนพบกับผมเนี่ยนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการเปิดแพ็ค Player of the Week ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนที่ สี่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยอาทิตย์นี้เราจะมาตามล่านักเตะสามคนนี้นะครับผม สี่ คนแล้วกันให้ สี่ คนนะครับ สี่ หรือ ห้า คนก็ได้อะได้ทุกตัวเอาเกือบทุกตัวแล้วกัน ไม่เอาตัวนี้นะครับผมไม่เอาตัวมาดริดตัวนี้นะครับแล้วก็ไม่เอาแก๊สแซกกานาบีนะครับผมแล้วก็อองตวนกิดมันนะไม่เอานะนอยเออร์ก็ไม่เอาขี้เกียจรีวิวโกนะครับผมโอเคครับแล้วก็จะมาเป็นถ้าจะเอาจะเอาเป็นพวกกวาดิโอนะที่อยากได้จริงๆเป็นกวาดิโอครับกวาดิโอร่างนี้มาในสไตล์อะไร Attacking Full Back นะอูเป็นแบ็คเป็นแบ็คสายเติมนะตัวนี้นะแต่ว่าค่าพลังเกมรับมันน้อยไปหน่อยนะมันมาในตำแหน่งแบ็คนะครับบอลเวเด้ตัวนี้แจ่มแมวนะครับ box to box นะครับแล้วตัวที่อยากได้มาคืออุสมานเดเบเล่ตันลอยนะครับผมแพ็คเขียวใครมาบ้างครับพี่ขอดูหน่อยพี่เปิดไปแล้วดิน้องชายไม่มีแล้วครับอันนี้คืออัดคลิปอยู่ในแอป TikTok นะทุกคน stream ใน TikTok อยู่นะแล้วก็เบดาโดก็น่าสนใจนะ Creative Playmaker นะครับส่วนฮาคิมี่สไตล์เท่นะคาฮาคิมี่โดดทีบหนึ่งครั้งโอ้โหแต่ละอย่างอมตีนโอ้โหไม่ได้ครับน้องแต่ละอย่าง สี่ สี่ สอง ได้ชัวร์โอเคอุสมานเดเบเล่เลย สี่ สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่พี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนดวงดีเอางี้ดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่แช่สองวิลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปอุสมานเดมเบเล่ go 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 ว้าวไอ้มาเสื้อเดียวกันเลยอ้าไอ้มันมาทีมเดียวกันแต่มันไม่มาอุสมานย่าเฮ้ยเฮ้ยสุ่มเลยได้เดมเบเล่โอ้โหอันนี้มาในสไตล์ attacking fullback นะครับหรือไอตัวแบ็กเติมตัวนี้แบ็กเติมริมเส้นดีนะฮาคิมี่ร่างนี้ดีนะบอกเลยว่าดีนะครับแต่ว่าเสียอย่างหนึ่งคือค่าพลังมันอาจจะไม่ได้แจ่มมากนะครับทุกคนเดี๋ยวไปยืนทีมให้ดูนะครับดีดหูสองทีเอาอีกแล้วจะให้กูดีดแต่หู เดมเบเล่สองลบห้าไม่เอาแล้วเดมเบเล่ไม่เอาแล้วเฮ้ย
โดดตบสองที
โดนตบสองทีมีคน donate มาโดนตบสองทีจัดไป เขา donate มาต้องจัดให้ หนึ่ง สอง ลั่นลั่นโดนตบสองทีมาแน่กวาดิโอกวาดิโอกวาดิโอ go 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 กวาดิโอ กวาดิโอบาเวเด้บาเวเด้บาเวเด้เสื้อขาวๆ ลาฟินยา มาทำไมอ่ะ ไม่อยากได้ เห็นกูเป็นนักกูชอบบาซ่ามากันจังเลยกูไม่ได้อยากได้มึงลาฟินยา โอ้ ว้าวกูว่ากูเจ๊งแน่เลยอาทิตย์เนี้ย โอ้ โอ้ยมา บอลเวเด้ตัวเดียวเลย บอลเวเด้ตัวเดียวเลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว บอลเวเด้ลั่นลั่น ลั่นลั่น ลั่นลั่นขอสู้ตัวเองขอสู้ตัวเอง พี่ขอสู้ตัวเองถ้าพี่ได้เบลเบเด้พี่จะแป้งระเบิดหน้า พี่จะเอาแป้งระเบิดหน้า พี่จะเอาแป้งระเบิดหน้าเบลเบเด้ทีเดียวลั่นลั่นใครเข้าใหม่ฝากกดติดตามด้วยลั่นลั่นทีเดียวรู้เหลืองทีเดียวรู้เหลืองทีเดียวรู้เหลืองเฮ้อผมว่านอยเออร์ดูมันพูดแต่ละคนเอาใครคิดว่าบอลเบเด้มากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งมาใครคิดว่านอยเออร์มากดสองกดสอง หมดสองโอ้โหสองมาบึมสองมาบึมโอ้หนึ่งมารัวๆหนึ่งมารัวๆแล้วหนึ่งมารัวๆแล้วลั่นลั่นลั่นบอลเบ้บอลเบ้เดวโอ้ go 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 มีแสงมีแสงกูรอกรีดกูรอกรีดกูกูรอเป็นวานอนกูรอเป็นวานอนเสื้อขาวๆ อ่า ว้าวกูกู อย่างน้อยก็ได้กวาดิโอ กวาดิโอ go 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 ไงดวงมันจะดีกวาดิโอก็ยังมาอยู่ บาเบเด้ไม่มากวาดิโอก็ยังมาอยู่ มาครับเรามาสรุปแพ็คม่วงกันนะผมว่าเราจะได้นักเตะตัวไหนบ้างนะครับสำหรับแพ็คม่วงนะ แพ็คม่วงผมได้กวาดิโอมานะที่สามารถยืนตำแหน่ง ซี บี ได้ด้วยนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วกันไม่ได้ถือว่าแจ่มมากอุ้ยตันเก้าสิบเก้านะทำเป็นเล่นเผลอๆนี่บูททีมนี่ตันเยอะนะ โอ้โหกูได้แต่แบ็คมาเลยอาทิตย์นี้เนี่ย แพ้แบ็คกูเต็มเลยเนี่ยอาทิตย์นี้ โอ้โหนี่ยืนนี่เลยแล้วกันโอ้แบ็คเต็มทีมเลยครับผม รีวิวกองหลังครับสัปดาห์นี้ โอ้โห มาครับลาฟินยากวาดิโอฮาคิมมี่ครับผมถือว่าดีครับผม go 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 ครับผม ใครได้ตัวไหนลองคอมเมนต์กันมาดูนะ สัปดาห์นี้ผมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีแล้วกันนะครับ ไม่คุ้มไม่เจ๊งไม่กำไรไม่อะไรไม่ขาดทุนอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับผม เป็นถือว่าเป็นตัวที่ดีครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่เปิดได้ตัวอะไร เปิดได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาขิงกันดูนะครับ ส่วนตัวก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคอยู่นะครับ อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ